สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูน่าทาน วันนี้มาทานข้าวกับพี่น้ำนะคะ แซ่บๆ ค่ะ มีของหวานด้วย แกงไก่ แกงเขียวหวาน แล้วก็ลาบ แกงเขียวหวานกับปุ้น แล้วก็ลูกชิ้น วันนี้ทานข้าวด้วยกันนะคะ มาค่ะ วันนี้ข้าวปุ้นแซ่บๆ ซาวแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวาน นี่เอาลูกชิ้นก่อน แซ่บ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  มาทานด้วยกันนะคะ มีลาบก็มี ลาบหมู แล้วก็มี เขาเรียกปลาอะไรไม่รู้ กรอบๆ มีน้ำจิ้มด้วย กินได้ทั้ง กินก้างก็ได้ กินก้างก็ได้ แซ่บๆ เลย ขนมจีนกับแกงเขียวหวาน อร่อย แซ่บๆ ค่ะ วันนี้ชวนทานอาหารด้วยกันนะคะ ทุกๆ คน ขอบคุณที่มารับชมเป็นกำลังใจ แล้วก็มาทานข้าวด้วยกัน ลาบ กินทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้า อร่อย อร่อยค่ะ เมนูอร่อยวันนี้ กินไปคุยไป ทักทายเพื่อนๆ วันนี้ก็กินข้าวเร็วหน่อย ของหวานก็มีขนมชั้นสีเขียวๆ น่าทานมากเลย แล้วก็หม้อข้าวหม้อแกง เว้นระยะห่าง เว้นระยะห่าง ไม่กินขนมจีน อันนี้ใส่ตู้ไว้ ซื้อมาเมื่อวานนี้ขนมจีน แซ่บมากเลย ไม่ต้องหาน้ำยาก็อร่อยได้ มาทานนำกันด้วยจ้า ทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจวันนี้ <laughs> ทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อย ลาบหมูเจ้านี้อร่อยมาก มีแต่เนื้อไม่ใส่เครื่องในไม่ใส่อะไร ลุยทุกอย่าง ลุยทุกอย่างอร่อยทุกอย่างมาทานด้วยกันนะคะวันนี้ เสียงพัดลมอาจจะดังหน่อย <laughs> มาเด้อมาเด้อ ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ วันนี้อร่อยมากเลยค่ะ มาทานเป็นเพื่อนกันน้ำแน่ ขอบคุณทุกแรงใจทุกๆกำลังใจนะคะวันนี้ ลาบหมูแซ่บๆ จัดไป ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ ที่เข้ามารับชมส่งกำลังแรงใจ วันนี้ก็ขอเจอกันแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ